Hello students, welcome to English class. สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษวิทย์ครูอ้นค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูอ้นจะนำบทเรียนอะไรมาฝาก ไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ บทเรียนที่คุณครูอ้นจะนำมาฝากในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องคำนามค่ะ คำนามในภาษาอังกฤษเรียกว่า noun คำนามนะคะ เป็นสิ่งที่ใช้เรียกแทนคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ค่ะ คำนามมีสองประเภทนะคะ มีคำนามที่นับได้ หรือเราเรียกว่า countable noun และคำนามนับไม่ได้ หรือเราเรียกว่า uncountable noun ค่ะ
คำนามนับได้นะคะ หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า countable noun คำนามนับได้ ชื่อก็ตรงตัวอยู่แล้วนะคะว่านับได้ เป็นคำนามที่เราสามารถนับและระบุจำนวนได้อย่างชัดเจน ซึ่งจะมีทั้งสองประเภทแยกออกมาอีกนะคะ เป็นคำนามในรูปของเอกพจน์ หรือพหูพจน์ที่เป็นตัวสีแดงนี้นะคะ นักเรียนหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ คำนามเอกพจน์คืออะไร และพหูพจน์คืออะไร เดี๋ยวเราค่อยมารู้กันนะคะ เรามาดูที่คำนามนับได้นะคะ เราจะมาดูตัวอย่างกันเลย คำนามนับได้นะคะ ก็คืออ่าสิ่งนี้นะคะเรียกว่า sandwich sandwich นะคะ ก็เป็นคำนามนับได้ค่ะ เป็นอยู่ในประเภทอาหารนะคะ hamburger hamburger เด็กๆหลายๆคนหิวใช่ไหมคะ ถ้าหิวอดใจรอนิดนึงนะคะ ตั้งใจเรียนก่อนนะ donut donut นะคะ ก็เป็นคำนามนับได้ค่ะ ต่อมานะคะ ผลไม้ชนิดนี้เรียกว่า orange orange อ่าและ watermelon watermelon แตงโมค่ะ เรามาดูคำนามนับได้อีกตัวอย่างนะคะ bus bus รถบัส table table โต๊ะค่ะ books books ก็เป็นคำนามนับได้นะคะ house house แปลว่าบ้าน บ้านก็เป็นคำนามนับได้ค่ะ school bag school bag กระเป๋านักเรียนเรียกเป็นใบก็นับได้เช่นเดียวกันนะคะ girl girl เด็กผู้หญิงก็อยู่ในประเภทคนนะคะ เป็นคำนามที่นับได้ค่ะ pig อยู่ในประเภทสัตว์ ก็เป็นคำนามนับได้เช่นเดียวกันนะคะ และ toy toy แปลว่าของเล่นค่ะ ต่อมานะคะ uncountable noun คือคำนามที่นับไม่ได้นะคะ คำนามที่นับไม่ได้ ในภาษาอังกฤษเรียกว่า uncountable นะคะ ซึ่งเป็นคำนามที่ไม่สามารถนับและระบุจำนวนได้ เช่น ของเหลว ผง ก๊าซ นะคะ เรามาดูตัวอย่างนามนับไม่ได้กันนะคะ Tea น้ำชา Sugar sugar น้ำตาล น้ำตาลเป็นปริมาณที่เล็กมากๆ และเยอะมากเลย ก็ไม่สามารถนับได้ค่ะ Water water น้ำเปล่าค่ะ เป็นของเหลวนะคะ เช่นเดียวกับ milk milk ก็อยู่ในประเภทของเหลว เป็นคำนามนับไม่ได้ค่ะ Rice rice ข้าว Love love ความรัก Money money หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เงินก็สามารถนับได้นี่คะคุณครู ผมสามารถนับได้เป็น หนึ่ง บาท สอง บาท สาม บาท เงินอยู่ในประเภท uncountable noun หรือคำนามนับไม่ได้นะคะ นักเรียนจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ Bread bread ขนมปังก็เป็นคำนามนับไม่ได้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ Butter butter หรือเนย เป็นคำนามนับไม่ได้นะคะ Meat meat เนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อวัว ก็เป็นคำนามที่นับไม่ได้ค่ะ Jam ที่แปลว่าแยมนะคะ และ coffee กาแฟ สองประเภทนี้ก็เป็นคำนามที่นับไม่ได้ค่ะ อยู่ในประเภทของเหลวนะคะ Flour flour แป้ง ไม่สามารถนับได้ค่ะ Soup soup ก็เป็นคำนามนับไม่ได้ Honey honey น้ำผึ้ง และ juice juice น้ำผลไม้ต่างๆ ก็เป็นคำนามที่นับไม่ได้ค่ะ
ช่วง practice time.
เรามาดู practice time ของวันนี้กันนะคะ คุณครูมีให้นักเรียนทดลองทำนะคะ โดยให้นักเรียนเติม countable or uncountable นะคะ ตัวสีเขียวออกเสียงว่า countable แปลว่า นับได้ค่ะ และตัวสีแดง uncountable ไม่สามารถนับได้ ให้นักเรียนสังเกตคำนามที่กำหนดให้ในแต่ละข้อ ว่าเป็นคำนามนับได้หรือนับไม่ได้ แล้วนักเรียนก็นำ countable and uncountable มาเติมตรงช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วช่วยคุณครูตอบกันด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ student student นักเรียนค่ะ อ่า ข้อนี้นะคะ ตอบว่า countable นะคะ student นักเรียนเป็นคำนามที่นับได้ค่ะ เก่งมากเลยนะคะ ข้อที่สอง umbrella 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 ก็เป็นคำนามนับได้เช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่สามค่ะ school school เย้ school เป็นสถานที่และเป็นคำนามที่สามารถนับได้ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ salt แปลว่าเกลือ ก็เป็นคำนามที่นับไม่ได้ค่ะ ข้อที่ห้า milk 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 เป็นคำนามที่นับไม่ได้ นักเรียนตอบถูกกันไหมเอ่ย ถ้าตอบถูกเก่งมากค่ะ แต่ถ้าตอบผิดก็ไม่เป็นไร เราลองมาดูข้อที่หกกันนะคะ ข้อที่หก money money เก่งมากๆเลย money เป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ หรือ uncountable ข้อที่เจ็ดค่ะ mango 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 เป็นคำนามที่นับได้ค่ะ เป็นชนิดผลไม้นะคะ ข้อที่แปด car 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 ก็เป็นคำนามที่นับได้ค่ะ เก่งมากๆเลย ข้อที่เก้าค่ะ อันนี้อยู่ในตัวอย่างด้วยนะคะ hamburger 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 ก็เป็นคำนามที่นับได้ค่ะ ข้อที่สิบนะคะ bread bread นักเรียนจำได้ไหมคะว่า bread เป็นคำนามที่นับได้หรือนับไม่ได้เอ่ย เฉลยค่ะ เป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ นักเรียนของคุณครูอ้นเนี่ยเก่งมากเลยค่ะ
ช่วง We can do it.
เรามาดูการบ้านกันนะคะ ในวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนเติม countable or uncountable หน้าคำนามให้ถูกต้องนะคะ ทำเหมือนช่วง practice time เมื่อสักครู่เลย แต่ให้นักเรียนจดลงสมุดนักเรียนนะคะ อย่าลืมเขียนวันที่ เขียนชื่อเรื่อง ข้อ และเติมได้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข้อหนึ่ง ข้อสองนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนจดได้เลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง donut คุณครูจะมีรูปให้นะคะ นักเรียนสามารถดูจากรูปภาพได้เลยค่ะ ข้อที่สอง meat meat ข้อที่สาม butter butter ข้อที่สี่ notebook notebook ข้อที่ห้า tiger tiger ข้อที่หก hot dog hot dog ข้อที่เจ็ด watermelon watermelon ข้อที่แปด honey honey ข้อที่ เก้า yogurt yogurt และข้อที่ สิบ ค่ะ water water
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนเรื่องคำนาม เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าจบคลิปนี้แล้วนักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้กันนะคะ แล้วก็อย่าลืมส่งการบ้านคุณครูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูอ้นลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ